ใครอยากรู้เรื่องกรมธรรม์ของไทยประกันชีวิตให้มันหมดแบบข้อมูลที่มันลึกขึ้นตามที่พี่น้องตัวแทนท่านนี้ขอมานะครับผมก็ยินดีครับจัดให้เต็มๆครับผมว่าใจดีแล้วนะครับว่า แบบพูดแบบซอฟๆแล้วเนาะ แต่ถ้าอยากจะให้ผมขยี้ก็ ยินดีครับกรมธรรม์นี้นะครับที่ทำ Preclaim เนี่ย ทั้งของ AIA แล้วก็ของไทยประกันนะครับ ของไทยประกันเนี่ย ผมเองเนี่ยแหละครับ ที่ไปแนะนำลูกค้าท่านนี้ว่า ไหนๆก็มีกรมธรรม์ของ AIA แล้วเนาะ มันก็มีจุดบอดอะไรบางอย่างอยู่ ผมก็เลยแนะนำว่า ไปเลือกของไทยประกันสิ ด้วยเหตุผลแบบนี้นะที่มันตอบโจทย์กว่าของ AIA ในมุมนี้ นะครับ ผมก็หาตัวแทนอะไรให้ไป สมัครนะครับ แล้วก็ แนะนำให้แนบประวัติสุขภาพทั้งหมดทุกโรงพยาบาลตอนสมัครเข้าไปด้วยเพื่อจะได้คลีนประวัติตัวเองว่าไม่ได้ปกปิดหมกเม็ดใดๆทั้งสิ้นนะครับจากประวัตินี้ก็เลยโดนข้อยกเว้นบางสิ่งบางอย่างไป ซึ่งลูกค้าก็ยอมรับได้นะครับ กับประวัติที่ตัวเองเป็นมาก่อน ดังนั้นในเคสนี้ ในวันที่มี Counter Offer จากบริษัทแล้ว ผู้เอาประกันยอมรับเงื่อนไข ก็เท่ากับว่า นับตั้งแต่กรมธรรม์มีผลประวัติของลูกค้าท่านนี้ก็จะคลีนสำหรับกรมธรรม์ไทยประกันชีวิต ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครับ การที่ลูกค้าตรวจเจอณ ปัจจุบัน ก็เท่ากับว่า ข้อมูลประวัติสุขภาพในอดีต มันก็ไม่มีมันก็เป็นศูนย์มันก็คลีน ด้วยประวัติที่เป็นคลีนแบบนี้ ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ Preclaim ได้ช้ากว่า ของบริษัทอื่น ก็ต้องยอมรับ ข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมครับ ถามได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ พี่น้องคนไหนสงสัยหรืออยากจะปรึกษาเรื่องประกันนะครับ อยากได้ข้อมูลที่รอบด้านนะครับถามได้นะครับ ยังไงก็ทักมานะครับแล้วคุยกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ Bio Profile นะครับ